สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีนะคะ คือวันนี้เราจะมาสอนวิธีการออกแบบเสื้อผ้านะคะ โดยการใช้รูปแบบการ print screen นะคะ เอ่อเพื่อนำไปสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับตัวเรานะคะ
โดยวัสดุอุปกรณ์นะคะจะมีคือตัวรูปภาพที่เราได้ทำการวาดขึ้นมานะคะ แล้วก็จะเป็นเครื่องปริ้น DTF แล้วก็จะเป็นกรรไกรในการตัดกระดาษนะคะ แล้วก็จะเป็นเครื่องกดความร้อนที่เอาไว้ทำให้รูปภาพของเราติดลงไปกับเสื้อแบบนี้นะคะ
วัสดุอุปกรณ์ในการพิมพ์ DTF หนึ่ง เครื่องปริ้น DTF สอง หมึกพิมพ์ สาม ผงกาวรีดร้อน สี่ กระดาษพิมพ์ ห้า เครื่องกดความร้อน จากนั้นทำการออกแบบลวดลายเพื่อใช้ในการพิมพ์ลงบนเสื้อ โดยการออกแบบในครั้งนี้ พวกเราใช้เทคนิค digital art ในการออกแบบลวดลายเสื้อ นำภาพที่วาดสั่งพิมพ์ผ่านเครื่องปริ้น DTF และเมื่อได้ภาพออกมาแล้ว ให้เราทำการตัดให้เข้ากับขนาดของเสื้อ จากนั้นเตรียมภาพให้พร้อมเพื่อจะเอาไปทำการกดลงในเครื่องรีดความร้อน ใช้ความร้อนรีดกดลงบนเสื้อ ข้อดีของการปริ้น DTF ก็คือ ทนทานต่อการใช้งานทั้งการซักขยี้ ภาพคมชัดตามไฟล์งาน ไม่จำกัดสีและลวดลาย ที่สำคัญไม่ต้องใช้บล็อกสกรีน ไม่ต้องไดคัต ใช้งานง่ายเพียงนำไปรีดกับความร้อน ข้อควรระวังในขั้นตอนนี้ เครื่องกดความร้อนมีอุณหภูมิสูงมาก ถ้าใช้ไฟแรงไปก็อาจจะทำให้กระดาษไขไหม้และย่นได้ ต้องควรระวังนะคะ การพิมพ์ DTF สามารถใช้กับผ้าได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นหมวก เสื้อ ถุงผ้า กระเป๋าผ้า ก็สามารถใช้พิมพ์ DTF ได้นะคะ ไปขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ
ที่เรารีดมาแล้วนะคะ เราจะค่อยๆลอกกระดาษไขออกนะคะ มันก็จะติดเป็นภาพอย่างนี้เลยค่ะ
ภาพที่ได้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ข้อดีของการ print screen รูปแบบ DTF นะคะ เวลาเรายืดเสื้อผ้า มันจะมันจะไม่แตกนะคะ ภาพมันจะไม่แตกแล้วก็มีความคงทนและสีชัดเจนค่ะ ก็เสื้อผ้าของทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
แล้วก็นอกจากเสื้อผ้านะคะ ก็ยังสามารถทำไปเป็นหมอนหรือว่าของที่ระลึกได้ค่ะ
ขั้นตอนและกระบวนการทำไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้เสื้อที่เราออกแบบเอง มีชิ้นเดียวในโลกด้วยค่ะ
แนะนำอาชีพนี้นะคะ เป็นอาชีพที่ค่อนข้างง่ายนะคะ สามารถทำได้กันเองที่บ้านนะคะเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามแล้วก็ทุกวัยด้วยค่ะ